ขอตัดกรอนนี้เป็นก่อนสุดท้ายแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินทะเลแล้วก็มาเก็บคณะทะเลกลับบ้านค่ะช่วงนี้ลมแรงติดต่อกันหลายวันมากนะคะถ้าเสียงลมรบกวนยังไงป้าอ้นก็ต้องขออภัยด้วยค่ะนานๆจะได้มีโอกาสมาทะเลเนาะนไหนๆมาแล้วก็ไม่อยากให้เสียเที่ยวค่ะเพราะว่าคณะทะเลดอกเขาเริ่มบานแล้วเดี๋ยววันนี้จะหาดอกต่มๆดอกต่มๆนี่ จะว่าตูมก็บานดอกหนึ่งเดียหค่ะดอกตูมๆไปลวกจิ้มน้ำพริกด้วยกันค่ะดูค่ะทุกคนลมแรงผักเขาช้ำเลยนะคะอันนี้ได้ดอกตูมๆก้านยาว,ยาวเก็บข้างๆเขาเข,า,ขานะคะลมแรงเลยค่ะอันนี้ก้านยาวกยุดเอาทั้งก้านเลยค่ะเพราะว่าเก็บต้นละนิดต้นละหน่อย ก็เหลือดอกเขาขยายพันธุ์ต่อไปโดยเฉพาะแนขนงเขาะค,ะค่ะนี่ยค่ะยังมาทันดอกตุูมๆนะคะก้านยาวมากเดี๋ยวจะชิมก้านให้ดูก้านหนึ่งนะโอ้ปอกเหมือนปอกคนณะเลย ืมีความหวานมากค่ะหวานกว่าคณะคณะบ้านเรานะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นหืนด้วยค่ะจะออกคล้ายกล่ำปลีมากกว่ากล่ำปลีผสมผสมห่อไม้ฝรั่งค่ะแต่ว่าเขาไม่มีกลิ่นหืนเลยนะคะแต่เพื่อนๆก็ศึกษาด้วยนะคะว่าคณะทะเลสามารถกินดิบได้ไหม จากข้อมูลที่ใส่หมวกกลับด้านลมแรงจากข้อมูลที่ปราอ้านอ่านนะคะคณะทะเลกินดิบได้ไม่เกินสามก้านต่อฤดูการค่ะหรือว่าสามก้านต่อปีนะคะเพราะว่าเขามีสารดูดซึมหรือดูดซับไอโอดีนจากตัวเรานะคะไม่ใช่ว่าเพิ่มสารไอโอดีนนะแต่ว่าถ้าข้อมูลที่ป้าอ้นได้มาผ,ผิดพลาดยังไงเพื่อนๆก็ตอบในคอมเมนต์ด้วยนะคะแชร์วความรู้กันค่ะ ผู้ใดเนาะมาตัดต้นนี้ไปเขาตัดไปจนเกือบหมดเลยนะคะแต่ว่าก็ยังปล่อยดอกไปให้เขาพขยายพันธุ์เขาไม่ได้ตัดไปทุกก้านนะคะมีตั้งหลายก้านทาไมเขาเลือกตัดมีตั้งหลายกอทําไมเขาเลือกตัดแค่ต้นนี้ต้นเดียวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวป้าอ้นไปดูฝั่งทางนู้นคะ่ะโอ้ยลมก็แรง อาก้านยาวๆเลยนะคะยังพอได้ต้นอ่อนสีชมสีม่วงอยู่นะคะทุกคนว้ายโชคดีค่ะตั้งกล้องฝั่งนู้นลมจะเสียงลมจะดังกว่าก็เลยต้องมาตั้งกล้องฝั่งนี้ค่ะ ก็แหวกไม่มีแล้วนะได้ดอกฝั่งนี้อีกดอกหนึ่งค่ะนี่อันนี้ต้มตุม <c oughs> ตมตมก้านยาวๆนะคะ ส่วนต้น,นเล็กๆนี้คือต้นผักบุ้งทะเลแล้วก็ผักขมทะเลนะคะอันนี้คือผักขมของชอบเลยค่ะแต่ว่าเขาออกน้อยๆหนึ่งกว่าจะเก็บได้ถุงหนึ่งนะที่อื่นเขาโตมากแล้วค่ะแต่ทางนี้ฝนแรงค่ะ ขอตัดก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายแล้วกันค่ะก้อนสุดท้ายขอยอดอวบๆนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนแค่นี้ป้าอ้นก็กินได้สองรอบนะคะดูว่าลมขอแรงมากใบลมบ้มใบช้ำเลยนะคะหัดก,ก้านเขาใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้ลวกเลืลิ้นพันกันวันนี้ลวกแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะที่เหลือไว้ผัดค่ะอากาศเดนมาร์วันนี้พอชะคินก็ฟ้ามืดอีกแล้วนะคะเขาว่าฝนจะตกค่ะถ้าไม่ลมแรงฝนก็ตกโอ้ยเนาะเดนมาร์กนี่ค่ะปลาอ้นลวกแบบว่าไม่ได้ปอกไม่ได้ปอกเปลือกตอนที่ชิมให้ดูนะคะเพราะว่า อยากให้มีเขามีกากอาหารกากใยอาหารช่ไหไฟเบอร์เรียกถูกไหมนี่ค่ะชิมด้วยกันเลยค่ะอืมหวานอร่อยพอลวกแล้วหวานมากเลยนะคะคณะทะเลอยู่ที่รุ่นของเขาด้วยนะ วันนี้ได้น้ำพริกปลาแซลมอนปลาแซลมอนที่เหลือจากรอบที่แล้วนะอยังมีไฟเออร์บิที่เหลือด้วยอ,อร่อยมากครับ ตอนกินไฟเอวีดมีอะไรติดปากตลอดเวลาตอนนี้ก็เลยแบบว่าพาน้อยการใหญ่ๆคำใหญ่ๆ วิ่งไปเอาไฟเออร์วีดชื่นเหลือมากินด้วยกันด้วยค่ะจะลวกรอบที่แล้วเหลือไม่เยอะนะคะ <c oughs> ไฟเออร์วีดลูกจิ้มน้ำพริกอร่อยยังไหม เข้ากันมากค่ะเดี๋ยวจะกินต่อที่หลังนะคะวันนี้กินคนาทะเลให้เพื่อนๆชมก่อน ผักป่าของฟรีจากธรรมชาติกินได้แล้วก็อร่อยด้วยแถมสวยงามอีกต่างหากนะคะโอ้หงำพริกดลนหมดแล้วมะเอาบองปอนหับายขชุนเนี้ย อีกคำค่ะไม่หล่นแล้วนะหืมหืมใบของเขานะ เขามีความหวานอร่อยจะคล้ายกล่ำปลีลวกมากกว่าค่ะจะไม่ค่อยคล้ายคะนาบ้านเรานะส่วนตัวป้อนชอบดอกคะน้าทะเลมากกว่าดอกบร็อคโคลี่ค่ะ ีตั้งแต่กินมายังไม่มีความขมเลยนะคะงงเหมือนกันหรือว่ากินสะดาวฝรั่งจนชินละ อ้นขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะปะอ้นขอบคุณทุกคนสําหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกําลังใจดีๆที่มีให้กับปอ้นเสมอมาแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่วความเบิกบานสวัสดีค่ะยังค่ะยังไม่อิ่มนะจะขอกินต่อ กินต่อแบบว่า <velocidade> ไม่ถ่ายทําวีดีโอเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผักเขียวๆมันติดฟันจุงโบยอะไรนะ